ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนขอมานานแล้วนะครับ ก็เพิ่งไปเจอคอมเมนต์นะครับ ขอโทษด้วยที่ลงล่าช้านะครับ กับม็อดนี้นะ ชื่อว่า Arthur Morgan Outfit Overhaul นะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็จะทำให้ชุดของ Arthur หรือชุดที่มินิเกมปกติจะให้มันเป็นในเวอร์ชันเบต้านะครับ ก็คือเป็นสีแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะปรับแต่ง บางชุดนะครับ บางเสื้อผ้าให้สวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ชุดตอนเริ่มเกมนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ให้ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดตอนปล้นนะครับ ปกติจะเป็นสีดำนะครับ เหมือนชุดโอริสโกนะครับ ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนชุดในร้านค้าด้วยนะ พวกเสื้อกั๊กอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปดูได้พวกร้านขายเสื้อผ้าเนี่ย อันนี้ปกติก่อนลงม็อด หลังลงม็อดก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นชุด Gunslinger นะครับจะต้องไปเล่นเป็นอาร์เธอร์นะครับ จะได้เห็นชุดมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมเล่นเป็นจอห์นนะครับ ผมขี้เกียจไปลบม็อดแล้วก็ไปโหลดเซฟใหม่นะครับ เสียเวลา เดี๋ยวจะเข้าไปในเกมแล้วดูคร่าวๆ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็มีอยู่ม็อดเดียวนะครับ ไปที่ไฟล์ ถ้าใครโหลดม็อดพื้นฐานเสร็จแล้วนะ ก็มาที่ manual download ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายไฟล์นะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ a mod name ก่อนนะครับ กดเข้าไป อันนี้มันจะมีให้เราอ่านก็คือให้เรา copy ไฟล์นี้ ไปไว้ใน LML นะครับ ไปไว้ในนี้ ว่าง ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราย้อนกลับไปนะครับ ก็เรา copy ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์สีเหลืองๆนี้ทั้งหมดเนี่ย เอาไปไว้ใน LML แล้วก็ Steam นะครับ อันเนี้ย มันจะมีบางไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพอย่าไปเอามานะครับ ต้องเอาไฟล์แบบนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นรีวิวก็คือภาพนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าปิดปากนะครับ ของอาร์เธอร์นะ ภาพตัวอย่างถ้าเราลงมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ทำการ Copy เสร็จแล้วก็ไปวางใน Steam นะครับโฟลเดอร์ Steam วางนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องดูด้วยว่า ตัวไหนมันจะทับกันกับตัวไหนไหมนะครับ อันนี้เป็นหน้ากาก อันนี้เป็นรองเท้า แล้วก็ไอ ที่มันเป็นเหมือนติดรองเท้าเป็นวงกลม ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ ก็เอาไปวางนะครับ ถ้าใครอยากได้ หรือไม่ต้องเอาไปวางทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็เลือกว่าอยากได้ชุดไหนก็ เลือกเอาก่อนนะครับ นี่ก็จะมีหลายชุดมากเลยนะครับ Gunslinger Jacket นะครับ นี่ก็เป็น default printer code นะครับ มันจะมีบางโฟลเดอร์ที่มีรูปนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกที่จะ Copy ไฟล์ที่มีรูปนะครับ ไฟล์ที่มีรูปแต่ไม่ได้เอารูปนะครับ ไฟล์มันจะได้เห็นภาพนะครับไอ้ที่มันไม่เห็นภาพผมก็ไม่อยากไปก๊อปมันมาไว้นะครับ อันนี้ก็ก๊อปออกมาให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเอาแถบโฟลเดอร์ที่มันชื่อว่า YTD มานะครับ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Steam ก็มีนะครับ มีหมวก มี loadout ก็คือพวก เขาเรียกว่าอะไรซองปืนนะครับ กางเกง เสื้อเชิ้ต สูทนี่อาจจะต้องไปซื้อในร้านเสื้อผ้านะครับ Suspender ก็น่าจะเป็นไอ ที่ ยึดกับกางเกงไว้นะแบบ เสื้อสมัยก่อน เสื้อเวทก็เสื้อกั๊กนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมเอาไปไว้ใน Steam แล้ว จากนั้นก็ไปที่เกมของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับผมก็เล่นเป็นจอห์นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมจะต้องเล่นเป็นอาเธอร์นะถ้าอยากเห็นเสื้อผ้ามากขึ้นนะครับ อันนี้จอห์นมันจำกัด นะครับ มันไม่ได้มีชุดของอาเธอร์ด้วยนะครับ ผมก็จะมาที่ตู้เสื้อผ้านะครับของท่านผู้ชมจะต้องไปที่ ร้านเสื้อผ้าไม่ก็ หีบแต่งตัวของอาเธอร์นะครับ ผมจะลองกด change clothes ดูนะครับ แล้วเราจะไปดูที่คำว่า outfit นะครับ ก็เลื่อนดู อันนี้จะเป็นชุด gunslinger มันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลงมานี่ผมลงมันกลายเป็นสีดำนะครับ ผมก็นึกว่ามันจะกลายเป็นสีเหลืองเข้มๆนะ อันนี้ก็เนี่ยเสื้อข้างในก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเขียวนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ จะเป็น skin แบบนี้นะดูเข้มขึ้น อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบางชุดนะ อันนี้มัน mod ผมลงทับกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันทับกันมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดจอห์นแล้วนะครับ น่าจะมีผลแค่ชุดอาเธอร์นะครับ เราไปดูหมวกกันนะครับ อันนี้หมวกอาเธอร์ก็จะสีเข้มขึ้นมากเลยนะครับ สีคมชัดมากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของจอห์นนะครับ เปลี่ยนแค่ของอาเธอร์นะ เสื้อโค้ท อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ปกติจะเป็นสีดำนะ เสื้อของอาเธอร์นี่ อันนี้ไม่เปลี่ยน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนไหมน่าจะไม่เปลี่ยนมั้ง อันนี้ก็ bug อันนี้เปลี่ยนนะครับ น่าจะหมดแล้ว เอาไปเป็นเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กต้องไปซื้อนะครับ มันไม่มีเรามีแค่เสื้อที่มันให้ฟรีมานะครับ มันจะเป็นลายสวยๆ สีเขียว สีแดงอะไรก็ว่าไปนะครับ มันจะบั๊กทำไมเนี่ย เสื้อเชิ้ตก็เปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ กางเกง ผมลงตัวไหนไปวะ ผมลงน่าจะตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สีแปลกๆอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปซื้อได้ในร้านค้า เนี่ยที่ผมบอกมันคือ suspender นะครับที่เป็นสายแบบเนี้ย เอาไว้ยึดกับกางเกงนะครับของสมัยก่อนนะครับ มันก็จะเป็น skin แบบใหม่นะครับ รองเท้าไม่น่ามีนะ หน้ากาก อันนี้เป็นของจอห์นนะครับ นี่ไงอันนี้ของอาร์เธอร์นะครับแต่ว่ามันเปลี่ยน skin ของจอห์นด้วยนะครับ ผ้าปิดปาก ก็จะมีประมาณนี้นะผมไม่ได้ลง Weapon Equipment นะครับ ลงแค่เสื้อผ้า เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนะครับผมชอบชุดไหนชอบชุดนี้มากที่สุดเลยนะครับ Gunslinger อะ ใส่ชุดของอาร์เธอร์นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเอานะครับอยากได้ชุดไหน แนะนำให้เล่นเป็นอาร์เธอร์นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจที่จะไปแบบ ลบ mod ทิ้งเพราะถ้าเราไม่ลบ mod ทิ้งแล้วเราไปโหลด save เกมมันจะค้างนะครับค้างหน้าโหลดแล้วมันก็จะ crash ออกไปเลยนะครับ นี่คือปัญหานะแต่ก่อนมันไม่เป็นนะครับมันเพิ่งมาเป็น ก็ต้องลบ mod ออกปุ๊บ เราก็ต้องไปโหลด save ใหม่ถ้าเราเข้าเกมแบบไม่มี mod นะครับ โหลด save เป็นของอาร์เธอร์แล้วก็ไปกด save เกมจากนั้นออกแล้วก็เอา mod เข้าไปใหม่แล้วก็เข้าเกมแล้วก็ไปโหลดของอาร์เธอร์ใหม่นะครับ ก็แค่นั้น เรามาดูชุด ที่เขาได้เปลี่ยน skin ให้เราแสงแดดอยู่ตรงนี้เราก็ต้องไปให้แสงแดดสะท้อนนะครับ ใช้ mod Camera ชุดก็เท่เลยนะครับ ชุดของอาร์เธอร์นั่นเองหมวกอาร์เธอร์เข้มขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย มุมกล้อง เห็นไหมหมวกสวยขึ้นนะครับ คมมากขึ้น เสื้อสีดำ โคตรเท่ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชม mod Arthur Morgan Outfit Overhaul นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ See you again นะครับผม